วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้ากับพราหมณ์กัสสปะ ผู้นำกลุ่มบูชาไฟในสมัยพุทธกาล ในอดีตก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเผยแผ่ธรรมะ มีพราหมณ์สามพี่น้อง คือ อุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ และขยากัสสปะ พวกเขาเป็นผู้นำชุมชนที่บูชาไฟ เชื่อว่าไฟเป็นเทพเจ้าผู้บริสุทธิ์ สามารถชำระล้างบาปและมอบพรได้ พวกเขาจุดไฟตลอดเวลาและประกอบพิธีกรรมด้วยความศรัทธาลึกซึ้ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังอุรุเวลา ทรงพักอยู่ใกล้สำนักของกัสสปะผู้พี่ พระองค์แสดงอิทธิฤทธิ์หลายครั้ง จนกัสสปะซึ่งเป็นผู้นำบูชาไฟเริ่มเกิดศรัทธา และตระหนักว่าไฟไม่อาจเปรียบได้กับปัญญาและความบริสุทธิ์ใจของพระพุทธเจ้า สุดท้าย พราหมณ์กัสสปะทั้งสามพี่น้อง พร้อมศิษย์จำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คน ได้ละการบูชาไฟ และหันมาบวชในพระพุทธศาสนา กลายเป็นพุทธสาวกผู้มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะต่อไป เรื่องนี้เตือนใจเราว่าศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่แค่ยึดติดสิ่งภายนอก แต่คือการเปิดใจเรียนรู้และเข้าใจความจริงของชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของธรรมพักใจ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆนะครับ สวัสดีครับ